เนาะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ เห็นเจ้าของบ่หัน โอ้
เห็นอยู่ เห็นอยู่
เจ้าของเห็นยังไงล่ะ
เอาก็เห็นหน้าแต่ว่าเสียมันดำ
หนาวแห้งตีแดดออกป่านนี้
โอ้
สิมาเอาหยังล่ะเอามาพี่น้องกินข้าวอ้อม ว้ายอ้อมผักบ่แม่นอ้อมเนื้อดอกอ้อมผักล้วนๆเลยแหละเนื้อหน่อยนึง เอาเตรียมตัวกินเลยอย่ามารอหยัง จิตจัดอยู่แล้วมื้อนี้ เอาให้หมดใส่ผักหลายมักอยากกินผัก ว่ามันจะเป็นแต่ขวมบ่ล่ะ ขวมลุงบ่ได้กินโอ้ยมันหันกระทะให้กันเนาะพี่น้อง
บ่
<laughs> เอามันได้สั่งนี่เอาเลย เป็นแต่ขวมบึ้มเถอะวะ
บ่ขวม
บ่ขวมได้เนาะแน่นอยู่เนาะเอา
บ่ต้องแห้งบ่เป็นหยัง แน่นอยู่
ว้ายสิว่าได้ในย่ำตัก
บ่ต้องแห้ง
เอา กิน กว่าสิแล้วแล้วไปอันนึงเก็บยางมานี่โอ้ยเมื่อย บิดลม สวัสดีค่ะมากินข้าวเช้านำกัน
สวัสดีครับกินข้าวเช้าครับ
นี่อันออมเครื่องในหมูไปซื้อพุ่นมาเป็นถุงมารีใส่ผัก
ถ้วยข้าว
แล้วก็ โอ้ยจะให้จับไม่ได้ดึงไว้อยู่ ตำบักหอย ว่าสิก้อยมันบ่แม่นก้อยแล้วบ่ได้ใส่ข้าวคั่ว <laughs> เลยบ่เป็นก้อยเลยเป็นตำ มาแล้วก็ผักกาดหินอุ้ยงามค่ะเขาเจ้าปลูกมีผักเสริมหน่อยนึง อันนั้นก็ผัก อันนี้ผักสด งามไหมพูดอ่ะ กาดหิน บ่หินแห้งดอกมันเศร้าหินแล้วคู่มือนี่ เอาจะไปทางเขาอะไรไง
บ่
เอามาเด้อพี่น้องเด้อผักล้วนๆมื้อนี้ ขอใส่คักๆซะ ผักซี่ผักกาดดอก มะเขือ เอาไปเลยพวดๆเลยเปื่อยหมด เต็มที่ก็เลยฟังเสียงอันยำพวดๆอยู่ ยังยำแขวอยู่ของก็แล้วกัน โอ้ยมุมเก่าเวลาเดิมไปใส่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มันค่อยได้กินรอบเดียวเขาก็แล้วเลย ข้าวสวย <laughs> ได้ไปต่อได้ ผู้ใดมาถามชาวบ้าน
อยากเขา
เป็นผู้ยังไง
ผู้หญิง ปิงบอกให้มา
ขี่รถยังมา
เขาย่างมา รถเขาก็ยื่นถนนหัว
พวกอันมากรีดยางมั้ง เพราะว่าเพิ่นเห็นมีห้องเช่าแต่ปิงเราก็บ่ได้เปิดเพราะว่าเราเก็บของ ก็เลยบอก บ้านมันบ่ดีเลยบ่ให้เพิ่นเช่าซื่อพี่น้อง ถ้าบ้านหลังนี้เจ้าบ่อยู่ขนของหมดบางทีก็สิให้เช่าอยู่นี่ ให้เขาเฮ็ดเรือนแล้วก่อน มันอยู่ข้างหน้ามันยังเลยไปปนข้างหลังนะ
อืม
โซนนี้มันโอเคอยู่แม่นบ่ล่ะ
อืม
ห้องน้ำไม่โต <laughs> แต่ว่าปวก
บ่ให้เว้าแล้วพวก
<laughs> แต่ว่าปวก <laughs> บอกเขาเจ้ามาอยู่เขาเจ้ามาอยู่แค่ฤดูกาลกรีดยางซื่อๆดอก ตะบอดยางมาไปนี่
บ่
มวยมึง อย่าง3ถุงจะเก็บผู้เดียวเกือบแล้วจังค่อยไป แบกไปนะ สะใจก็ผักนะนี่พี่น้อง ผักกำลังออกผักบ้านๆของบ่มีเวลาปลูกดอก ซุมปลูกไว้ก็กินหมดแล้ว <laughs> ซื้อกินให้เสียบ่ไปเห็นเขาปลูกเด้จะไปเห็นหมองเขาปลูก <laughs> มันกินบ่ลง เอาไหมก้อยหอย สำแดงฤทธิ์เด้อ
ก็ลองมึง
คนตอแหลสิมาเหยียนรถ อย่าไปเห็นตอนมองคนปลูกเบิ่งแต่ตอนน่ะเพิ่นเอามาขายก็พอมันงาม โอ้ยเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยได้ไปถางหญ้าออกจากเขาอีกอยู่ ให้รถเกี่ยวมีเขาบ่ได้ ไก่แต่ข่อยสิขายถิ่มหมดละ เฮ็ดอยู่ไวๆก็พอใช้หนี้ กินเด้อมันกินได้เด้ออันใดบ่ได้อย่าฝืนเด้อ
อืม
ขอร้องเดี๋ยวงานสิเขา อย่าสำแดงฤทธิ์ กินได้หมดทุกอย่างเอาแค่ซิมก็พอ อันใดมันฝืนน่ะนะ ซิมบ่ฮู้รสชาติก็พอ มันบ่เผ็ดดอกพี่น้องแต่ว่ามันเหนียว หัวหอย ยำบ่แหลกเคี่ยวบ่แหลกก็ ลงไปก็อืดท้องบัดนี้ กินฮอดคอ ว่าให้เพิ่นซิมซื่อๆ โอ้ย กินแล้วก็เมื่อย มังสวิรัติ เกือบ มันเผ็ดก็กินแต่อ่อม กินหมด เนื้อเต็มอยู่หั่น เนื้อสันแดง ว้ากินอยู่กับเมื่อย เราได้หลายอยู่ผักชะอมไอ้ผักอันนั้นเมื่อวานเนี่ย
เฮ้ย
อยู่อ่ะพี่น้อง ให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินไป ซ้ำนี่ล่ะเพิ่นเทื่อเทื่อหลายโอ้ยหลายนาทีแห้ง เว้าจมจนเมื่อย แค่นี้เนาะ เดี๋ยวค่อยกินต่อคือเก่าหั่นล่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ